เป็นเป็นปัจจุบันเป็นหลักลังเป็นแรก
นี่หลวงพ่อกลวยครับ
พกกล้วย
ครับ
ปีไหนฮะเนี่ย
ปีหนึ่งแปด
ครับ ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดี
ดีก็เลยเก็บไว้ก่อน
พี่พี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คุณประทรนะครับ ช่วงนี้ช่วงเวลาพักเที่ยงครับผม ผมแวะมาดูแผงผ้าของวิรัตนะครับ ผมกับของพี่อ้วนนะครับ
ไปไป
ตรงนี้เปิดใหม่นะครับ ผมเปิดใหม่นะเพราะว่าที่เก่า
ตลาดมาใส่
ที่เก่าโดนเจ้าที่ไล่มานะครับ ผมในตรงนี้ครับ อยู่ตรงบริเวณตรงข้ามกับปั๊มซัตโก้นะครับผมนี่ ตรงบริเวณถนนพุทธมณฑลสายห้านะครับผม
แก้ปัญหาเรื่องนี้ผ่านเขาจีน
สวัสดีครับพี่วันครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่า
โอ้
เลยชมดูเลย
สวัสดีครับวีระครับ
อ่าสวัสดีครับจริงๆมันมีแหละพี่
ตรงนี้เป็นเป็นแผงใหม่นะครับ ผม เป็นแผงใหม่คึกคักนะครับ ผม
ไม่ประมาณ
ลูกค้าเยอะไหมครับ
เยอะครับพอเยอะกำลังพอนะตอนนี้กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะลูกค้าเยอะ
เยอะนะเยอะนะครับผม ก็อยู่ริมถนนพุทธมณฑลสายห้า
อ่า
อำเภอนี่
บางทึก
อำเภอสามพรานจังหวัด
บางกะทึก
สามพานสามพาน
สมุทรอ่า
สามพัน
เข้าสามพานเนี่ย
ตำบลบางกระทึกอำเภอสามพราน
เออเพราะว่ามันเป็นเขตติดต่อกับ
อ่า
นครปฐมสมุทรสาครนะบางทีก็จำสับสนนะผม
วงชัด ทองแดง ใช่ใช่ครับ สองร้อย อันนี้ของพี่เขาสวย
อ๋อพี่เขา
ต้องเปิดดูครับ
สวยๆนั่นนะครับ
พิธีอะไรเขาทำดีมาก
นี่ลืม
ๆพี่
บาทมาเฮ้ยเขาเล่นกันพันกว่าบาท
ว่าไปวัดป่า
เอ้ยเล่นกันสองพันกว่าบาท
ขอชมหน่อยครับ ขอชมได้ไหมครับ
ครับ
เดิมเลยอ่าอ่าเนี่ยพี่ก็
อ่าขอชมได้นะ
ได้มาปุ๊บ ดูได้
ลูกค้าก็เอาไปเลยเมื่อวาน
ได้ชมได้เลยครับ
โอ้นี่ก็สวยนะ
แล้วก็เหรียญสังฆราชรุ่นสองยังสวยเลย
ปี
อันนี้พพิธีดีมากเลยเนี่ย ถ้าจำผมจำไม่ผิดนะ ปี
ปีหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ปีสามห้า
เพราะว่าเหรียญอะไรนะครับ
อันนี้เหรียญชินราชหลวงปู่โต๊ะ วัดราชนัดดาปีหนึ่งเก้าครับหลวงปู่โต๊ะเป็นเจ้าพิธี
อืม ปุ๊แพงไหมครับเนี่ย
ได้เงินพันกว่าบาทครับ
อ๋อ เออภาพพี่เขาสวยดีนะ อันนี้เราเจ้าคุณนอนะเนี่ยครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้วัดบางพระ
ส่วนใหญ่ไปไปบุรี
ชลบุรี
อ๋อ
มาก
เออ
พระแก้วมรกต
สวยสวย
อันนี้
อันนี้
ผมคุยกับอาจารย์นองอ่าแต่ผมไม่รู้ว่าปีอะไรมันมีตะกรุดด้วยนะ
ชินราชเนื้อดิน พิธีจักรพรรดิ
เพราะเคย
เปิด
ครับใช่
เจออาจารย์นองมีรุ่นเนื้อดินมาผมว่า
ไว้เปิดไว้เท่าไหร่นะฮะ
องค์นี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะอ๋อวันอาทิตย์วันอาทิตย์มาเปิดไหมมาตั้งไหม
ก็ก็ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เออเนี่ยราชเนื้อดิน
อันอันนี้อันนี้ อันนี้ของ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 ตะเบา
พิธีจักรพรรดิ
อ่า
อ่า ของตะเบาคนใต้แล้วขายขายที่ราคา
อืม
ร้อนก็ ราคาวัดเนี่ย
นี่นี่ราคาวัดแล้วนะ
แล้ว
คนอื่นไม่ได้ ผมยังขายไปคู่สามร้อยเลยห้าร้อยนี่
อันนี้ของปูโต๊ะราคาพันอันนี้นี่ปิด ปิดตาที่ไหนครับ
รถเขาเอารถ
อ่าออกวัด
ขายไปละสามร้อย
หัวกระบือครับ หลวงปู่โต๊ะปีสองหนึ่ง
อ๋อหลวงปู่โต๊ะกำลังมาแรงเลยเนี่ย
อ่า
เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
วันที่สองพันครับ
สามไว้เผื่อ FC สองพันอ๋อ
ครับผมสองพันพร้อมใบ cer
เออสองพันอันนี้ไม่เคยเห็นนะนี่พระอะไรครับ
อันนี้
ใบนี้ถ้าตรงวัดก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นห้าร้อย
ชื่อวัด
เจ็ดร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อย
พระพี่เขา
ปีหกสี่นะ
สวยๆนั่นเลยนะครับ นี่
สี่หกห้าของพวกอันที่ขายไป
โอ้ไม่ได้เตรียมนี่ก็พิธีจักรพรรดินี่
ครับปีหนึ่งห้าครับ
ปีหนึ่งห้านี่
สองไฟหมดแล้วสองไฟแล้วนะ
นี่เปิดไปเท่าไหร่เนี่ยหลักร้อยไหม
นี่พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งนะ
ครับ อันนี้ฉากแดงครับ หลวงพ่อกลวยเป็นเจ้าพิธีครับ
อ๋อ ก็ มีหลวงพ่อกลวยปลุกเสกกันแหละ
เขาเล่น พูดถึงว่า
ครับหลวงพ่อกลวยเป็นเจ้าพิธี
อยู่ในกลุ่มอันนี้ก็เปิดสอง
พระ
ปีหนึ่งห้า
ห้าเยอะ
ร้อยเก้ารูปนะครับผมจำไม่ผิดนะ
ห้าพันแปด
ใช่ครับ
ว่าราคาไม่ไม่สองพันแน่นอนเพราะเกินไปแต่สวยๆต้องมีสองพัน
โอ้ยท่านลงคลิปเนี่ยคงคงมีคนติดต่อมาแน่นอน
คือราคาพันนี่ราคาย่อมเยา
อันนี้ก็หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน
อืม
สองพันร้อยสิบเอ็ดสร้างห้าพันเหรียญ
ห้าพันเหรียญ
ไม่น่าไม่ได้โต
อันนี้กิ่งกิ่งจักรพรรดิหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม
อืม อันนี้น่าจะวันละเจ้าคุณเที่ยงแล้วนะ
เจ้าบุญเที่ยงครับ
อืม รุ่นหนึ่งนะ
อ่า
อันนี้หลวงพ่อวัดละขิงหรือเปล่า
หลวงพ่อเพิ่มครับ
อันนี้
กูเพิ่ม
ผมก็เรียน
วัดสันเพชร
อ๋ออ๋ออ๋อ
พิจิตร เป็นรวมเป็นเป็นร้านเป็นหลักรางเพลงรุ่นแรก
นี่หลวงพ่อกลวยครับ
อันนั้น
พ่อกลวย
อันนี้ปีหนึ่งห้า
ครับ
อันนั้นปีสองสี่
ปีไหนฮะเนี่ย
ปีหนึ่งแปด
อืม สวยๆทั้งนั้นเลย พระเหมือนคุ้นๆมากอะพระ พระคุ้นๆนี่นี่
อืม
หลวงพ่ออะไรนะฮะเนี่ย
สวยนะนะ
อันนี้
บรรยากาศ
หลวงพ่อสมปกงครับ
ไอ้นี่วัดนครเนี่ย
วัดนครชื่นชุ่ม ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ย
มีอันนี้
นครนี่นี่
มีมีมวลสารของของบางขุนพรหมเพราะว่า
มีตรง
อ่า หลวงพ่อ หลวงพ่อเขาสนิทกับ
เขาเขาจะดีจมก็ต้องมา
กับหลวงพ่อเขาเลยให้ให้ให้มวลสารมาทำ
อ๋อ
มีมวลสารบางคนผสมอยู่
ปีศูนย์เก้าใช่
ปีศูนย์เก้าใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
ครับเขาเขาเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อภู
อืม
เขาเลยให้มวลสารมาทำ
อืม
มีทั้งหมดสิบหกพิมพ์ครับ
เอาเอาตกลงอันนี้ไปเอาไปให้เขาดูยัง
อ๋อนี่ถ้า
อืม
ต้องการพุทธคุณเนี่ย
ไปอยู่
ถือว่า
ใช่ครับ
ไหนแล้วเป็ด
บูชาได้เลยครับเปิดไม่แพงไหม
ขายขายขาย
หลักร้อยครับ
หลักร้อยนะ
ครับพระหลักร้อยครับ
ตู้เนี่ยผมบอกถ้าตัวจริงสองพันซื้อเลย
หลวงพ่อภูให้มาสองบาทใหญ่ๆอ่ะ
ผมว่าไปขายที่
หลวงพ่อภู
ตรงพรหมอ่ะ
ทิ้งอยู่ตรงไหนว่าอยู่นู้นก็
หลวงพ่อภูวัดวัดวัดอิมตรงพรหมอ่ะ
เออแต่ขาย
อ๋อ
ให้ให้มาสองบาทใหญ่ๆอ่ะ
อืมที่ออกคลิปได้เนาะออกคลิปได้เนาะเดี๋ยวผมถ่าย
เพราะ ใช่เพราะว่าพ่อ
ขายจริงอยู่
พ่อผมเป็นคนบท
ได้
อ๋อ
ตอนนั้นบวชอยู่พ่อบวชอยู่
แล้วก็มาทำออกมาอย่างเงี้ยย้อนขึ้นมาอีกสวยสวย
โอ้เดี๋ยวต้องไปศึกษาแล้วเอาพุทธคุณ
ครับ
ได้สวยนะ
เผยแพร่
มีทั้งหมดสิบหกพิมพ์
รอยเพออะไร
สิบหก
มาครับ
นะ
พิมพ์ใช่ไหม
ครับเขาเรียกอาจารย์ชัว
อืม
อาจารย์ชัวพระนคร
ต่อกัน
ก็คงพระพิธีใหญ่เนาะ
ครับ
ใช่
ปีศูนย์เก้า
พระขมาเขายิงไม่ออกอ่ะ
โอ้โห
แต่ตัวเขาโอเคอยู่
ปกติสร้างแผงอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยครับ
อยู่เนี่ยครับส่วนมากฮะ
อยู่นี่ใช่ไหม
มามารวมกันอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ เอามารวมตัวที่นี่ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับก็ใครที่สนใจเข้ามาแวะส่องนะส่วนมากก็จะมาตั้งวันราชการใช่ไหมวันวันอาทิตย์หยุด
นั่นแหละไอ้อ้วนวิรัตนั่น ใช่ครับ การถึงสุข
จันทร์ถึงศุกร์
อ่าประมาณนั้นนะครับ
วัดนิม
วัดนิน
อันนี้หลวงพ่อเกษมครับสโมสรไลออน
ถ้าถ้าถ้าชอบเอาร้อยหนึ่งเอานะ
นี่ฮะ
ครับ
เอาร้อยเดียวขายมาเมื่อวาน
พุทธโกไสย
ซื้อลุงเขาขาไม่ดีไงเขามาขายให้สงสารแกก็เลย
อืมเพราะวัดวัดแหลมเนาะ
วัดแหลมครับ ปีหนึ่งห้า
ว่าซื้อไปทำได้มา
ถ้าพี่เขาดูง่ายนะครับ เนี่ยสวยๆ
ก็มีอยู่ตรงนี้
นี่หลวงพ่อกวยใช่ไหมฮะหรือว่าไง
ครับ หลวงพ่อกลวยครับ
หลวงพ่อ
ซื้อปุ๊บก็มีลูกค้าซื้อซื้อต่ออยู่เมื่อวาน
อันนี้ก็หลวงพ่อกลวย
อืม
โพใหญ่
นี่หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม
หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม เนื้อนวะ มหาจักรพรรดิ
อืม
ที่ไปรัดเต่าไปจากไหนพี่
นี่นะครับ เนี่ย เนื้อดิน
ในตู้อะเต่านั่นนะไหนยังเหลืออะไร
อันนี้ อ่า หลวงพ่อไฝ่ครับ
นี่ในตู้นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
อะไรมาจากไหนอีก
ซื้อกลับมาห้าร้อย
ฮะ อ๋อไอ้ที่ผมผมว่าไปเด็ก
เออ ซื้อซื้อกลับมาห้าร้อย
นั่นเหรอ
เออดีเขาบอกไม่มีไม่มีตังค์ซื้อข้าวสารก็เลย
หลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวย
ก็เลยช่วยซื้อกลับ
ที่ตายไว้กรีดไม่ใช่องค์เก่าว่า
อันนี้ก็หลวงพ่อกวยไหมฮะ
ครับเก้ายอดหลวงพ่อกลวยครับ
เก่าครับตัวทีม
นะ
อ๋อออกปีไหนอะมี
เออ
อ่า
ข้อมูลไหม
อันนี้ออกป
ช่วยหน่อียบอกข้าวสารหมดไม่มีตั ซื้อเลย
ไม่หนึ่งแปดก็หนึ่งเก้าอะอันนี้ออกที่อ่างทอง
เลยช่วยกันซื้อกลับ
ไอ้นี่
อ๋อ
ครับ
ไอ้ที่เราเอามาจากไอ้นั่นเนี่ยไอ้ตัวนั้นเนี่ย
อ่างทอง
อันนี้ออกที่อ่างทอง
นี่จะเอาจากผมไปไงเลยใช่ไหมใช่ไหม
เขาซื้อพี่อ้วนมาห้าร้อย
เออไอ้ไอ้นวะหน้ากากเงินนี่
สวยทั้งนั้นเลย
ใช่ไหมเออจำได้อยู่อ๋อก็ไอ้มันคุ้นๆอยู่ไอ้กลับมาอ๋อนั่นเหรอ
อันนี้หลวงหลวงพ่อแก้วหลวงพิมพ์
ใช่ใช่ใช่ที่เหรอ
ปีหนึ่งสี่
ซื้อมาหาตอนเช้าเลยซื้อปิดตาองค์หนึ่งนี่องค์พันหนึ่งอ่ะซื้อพันหนึ่ง
คุณแผนเล็ก
สวยยังสวยอยู่นะก็เหมือนเดิมอ่ะเราไม่มีอะไร
อะไรเรื่องเงินเหรอ
นวะหน้ากากเงินอ๋อต้องเผาทางหกหนึ่ง
เนี่ยอันนี้จองแปดร้อยนะจากวัดอ่ะ
เออ
มีแค่สองร้อยห้าสิบองค์นะเนี่ย
ฮะ
สร้างน้อยสร้างน้อย
สร้างแค่สองร้อยห้าสิบองค์เนื้อเนี้ย
เหรอ
อืม ของเราเองมาอยู่ไปวัดไปรัดไปแล้วกลับย้อนกลับมาหาเวลาเขาอีก
มันก็วนๆไปวนไปวนมานี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ซื้อทีแรกอะเดี๋ยวมันก็กลับมา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
อันนี้ไปยันแม่ห้องสอนไปยันแม่สอดแล้วนะ
เออ
อ่า
นี่หลวงพ่อ
จะเดินทางไปไกล
ปูหลิว
ไปแม่สอดแล้วนะเขาเขาแลกกันไป
ไอ้เต่าใบไม้หลวงพ่อสมพงษ์วัดใหม่ปินเกลียว
ไปกลับ
พระครูพระครู
อ๋อพ่อสมพงษ์
เออพระครูลืม
เออได้พระครูแล้วนะพระครูสมพงษ์
นี่ของพี่ใช่ไหม
ร้อยเดียวทุกองค์ เหมือนเดิม
อ๋อ
พระคุณอ้วนขายไม่แพง
เดี๋ยวชุดอ่า
อันนี้เขาทางนี้เขา
พี่ชื่ออะไรครับเผื่อมีคนเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเผื่อมีคนสนใจส่ง
นี่ นี่
สมชายครับ
สมชายใช่ไหมมีมีเบอร์โทรไหม
ครับ
อ่ามันบอก
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองครับ
ครับ
ไม่น่าเราก็อยู่เอาไปเรียกมาตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนนะ
กว่า
เห็นป่ะ
นี่สมเด็จอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ไป
เมื่อวานเช้า
ไปหาเขาที่บ้านเลยเฮ้ยแต่เขา
อันนี้
ไปที่วิน
เหมือนกันครับศูนย์เก้า
แรก
อ๋อ
ครับ
โทรหาผมตอนเย็นเมื่อวานซืนบอกว่าช่วยหน่อยบอกไม่มีข้าวสารหมดไม่มีตังค์
ไม่ไหว
ชอบนี่เดี๋ยวมาวันหลังเดี๋ยวผมไปหาข้อมูล
ครับ
พี่มีเยอะเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ยมีเยอะครับ
มีเยอะใช่ไหมอ๋อ
มีเยอะครับ มีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ มีทั้งหมดสิบหกพิมพ์ครับ
เนี่ย อืม เป็นเป็นพระอะไรนะเดี๋ยว
อ่าเขาเรียกอาจารย์ชัวครับ
เขาเรียกอะไร
อาจารย์ชัว
อาจารย์ชัววัดนครชื่นชุ่ม
นครชื่นชุ่ม
ครับ
อืม แต่กุนะมันคาบกุเลย
เลขเลขสำคัญของเมื่อวานเนี่ย
ขอบคุณพี่ครับ ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่สมพงษ์นะผมขอลาผู้ชมไปก่อนนะผม ถ้าใครสนใจวัตถุมงคลนะครับ ผมภาพสวยๆก็ติดต่อพี่แกได้นะครับผม
สมชายสมชาย
พี่สมชาย
เออพี่สมชายครับ
เอ่อ ก็ติดต่อได้นะครับ ผม เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ